สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่จะมาแบ่งปันการถักหน้ากากอนามัยอีกแบบนึงนะคะ คือเราไม่ต้องสอยผ้าตัวนี้ติดแล้วค่ะ ถักแล้วก็จะมีแนวตะเข็บนะคะเดี๋ยวเราจะมีวิธีการถักค่ะ ส่วนตัวนี้ใช้ผ้าเช็ดหน้านะคะ ค่ะผ้าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็สอดเข้าไปด้านในเลยค่ะ ใช้ไหมสำหรับถักงานให้เด็กอะค่ะ เป็นแบบคอตตอนนะคะ ค่ะจะนุ่มๆ ส่วนเข็มถักโครเชต์ใช้เบอร์3เบอร์4เบอร์5นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะปรับเอาค่ะ ถ้าหัวใหญ่งานก็จะห่าง อันนี้เป็นผ้าสาลูนะคะ ผ้าสาลูหรือว่าผ้าอ้อมเด็กค่ะ ใช้ผ้าฝ้าย ผ้าลินิน ผ้าป่านได้หมดค่ะ เป็นเส้นใยจากธรรมชาติค่ะ ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังเรา ก่อนที่เราจะถักโซ่นะคะ ตรงนี้เหลือเผื่อเย็บประมาณ15นิ้วค่ะ ค่ะ ไขว้ไหมเป็นวงกลมนะคะ ค่ะ ไขว้2รอบนะคะ ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ ก็จะได้ห่วงที่จะถักโซ่แล้วนะคะ ค่ะ ถักโซ่ทั้งหมด40โซ่ค่ะ ค่ะ ถักครบ40โซ่แล้วนะคะ แถวที่1ค่ะ ตัว x นะคะ ตัว x คือคอทอค่ะ หรือว่าควักธรรมดานะคะ 5ครั้งค่ะ หรือว่า5หลักถัดไปค่ะ 1 2 เกี่ยวไหมเส้นเดียวนะคะ ตรงนี้ค่ะ 3 4 5ค่ะ คอทอ5ครั้งแล้วนะคะ ค่ะ ถัดไปค่ะ ตัว T ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตัว T นะคะ ตัว T ก็คือครึ่งของพอ1คอค่ะ บางท่านก็เรียกว่าเศษ1/2พอ1คอค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ คือพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ ค่ะ แทงหัวเข็มลงหลักถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ดึงไหมสูงประมาณ8มิลนะคะ หรือว่าความสูงของหลักค่ะ ค่ะ มีไหม3ห่วงหรือว่า3เส้นในเข็มนะคะ ค่ะ เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3เส้นเลยค่ะ ครั้งเดียวค่ะ ค่ะ 1หลักแล้วค่ะ 2หลักค่ะ 3หลัก 4หลัก 5หลัก ค่ะ ความสูงของหลักเราบังคับมือเราให้เท่ากันได้ค่ะถัดไปค่ะตัว T แล้วมีขีดข้างล่าง1ขีดนะคะ ขีดข้างล่างนี้คือการพันหัวเข็มนะคะ1ขีดก็1ครั้งค่ะ ค่ะพอ1คอนะคะ ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ แทงหัวเข็มลงหลักถัดไปค่ะจะมีไหม3เส้นนะคะ หรือว่า3ห่วงในเข็มค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะลอดผ่าน2เส้นก่อนค่ะ ค่ะเป็นการปลด1ครั้งนะคะ เหลือ2ห่วงแล้วค่ะ พันหัวเข็มเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงนี้มาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเป็นการปลด2ครั้งค่ะ ค่ะพอ1คอค่ะ ค่ะ2หลักแล้วค่ะทำ20หลักนะคะ ถักมาค่ะ จนครบ20หลักตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ได้2หลักแล้วนะคะ ถักพอ1คอจากตรงนี้มาถึงตรงนี้20หลักแล้วนะคะค่ะที่เหลือด้านข้างค่ะ ก็คือตัว T แล้วก็ตัว X นะคะ T 5หลัก X 5หลักค่ะ ค่ะทำมาร์กไว้เลยนะคะหรือว่า เครื่องหมายที่เราจะทำให้งานเราไม่ผิดพลาดนะคะ ค่ะใช้ไหมพรมหรือว่าเข็มกลัดก็ได้ค่ะ ค่ะ ครึ่งของคอ1คอค่ะ5ครั้งนะคะบนหลักถัดไปค่ะ ค่ะระดับความสูงของหลักก็จะเท่ากับ ตัว T ด้านนี้นะคะคือ8มิลคอทอนะคะหรือว่าควักธรรมดาค่ะ5หลักค่ะ ค่ะจบแถวที่1ค่ะงานกลับค่ะ ค่ะจะพลิกออกจากตัวหรือว่าพลิกเข้าหาตัวก็ได้นะคะให้เหมือนกันทั้งหมดค่ะค่ะควักธรรมดาค่ะหรือว่าคอทอนะคะ ค่ะลง5หลักค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะครึ่งของคอ1คอค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะพอ1คอค่ะตัวทีแล้วมีขีดข้างล่าง1ขีดนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ แทงหัวเข็มลงหลักถัดไปค่ะ ปลด2เส้นก่อนนะคะแล้วปลดรวดเดียวค่ะ2เส้น ตรงนี้1หลักแล้วทำไปอีก19หลักนะคะ เป็น20หลักค่ะ ค่ะถักพอ1คอมาได้20หลักแล้วนะคะ ค่ะด้านข้างค่ะด้านข้างจะเหมือนกันนะคะทั้งหมดเลยค่ะตลอด16แถวนะคะคือตรงนี้กับตรงนี้ ค่ะ เหมือนกันค่ะลงหลักเท่ากันนะคะ ค่ะตัวทีค่ะครึ่งของพอ1คอค่ะ5หลักนะคะ ค่ะเมื่อทำครบ5ครั้งหรือว่า5หลักแล้วที่เหลือก็คือควักธรรมดาค่ะ อีก5ครั้งค่ะบนหลักถัดไปค่ะ ค่ะตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ครบ5หลักแล้วค่ะจบแถวที่2ค่ะ ค่ะพลิกงานกลับค่ะ ค่ะ แถวที่3นะคะ จะเป็นการทำให้เกิดตะเข็บขึ้นนะคะ นี่ค่ะนี่คือตัวอย่างนะคะเป็นตะเข็บค่ะแทงหัวเข็มลงตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะทำคอทอธรรมดานี่เลยค่ะควักธรรมดาค่ะ ค่ะถัดไปค่ะเมื่อกี้หัวเข็มโผล่ตรงนี้นะคะ เราก็แทงที่เดิมค่ะ ค่ะแทงหัวเข็มขึ้นนะคะ นี่ค่ะในหนึ่งหลักนี่แหละ ค่ะเกี่ยวไหมลอดผ่านขึ้นมาค่ะ ค่ะทำควักธรรมดาค่ะ ค่ะ2ครั้งแล้วนะคะ ค่ะ แทงหัวเข็มลงเมื่อกี้นะคะที่หัวเข็มโผล่ขึ้นมาค่ะ ค่ะ3ครั้งค่ะ นี่ค่ะด้านนี้ค่ะตรงที่เดียวกันที่เข็มโผล่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ4ค่ะ5ครั้งนะคะ1 2 3 4 5ถัดไปค่ะตัวทีค่ะครึ่งของคอถึงคอค่ะ ค่ะทำเหมือนเดิมค่ะแต่เป็นการเปลี่ยนโดยการแทงหัวเข็มลงลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็เกี่ยวไหมรวดเดียวนะคะ ค่ะ ค่ะ2หลักค่ะ ค่ะ3หลักค่ะ หลักที่4ค่ะค่ะนี่ค่ะลงตรงนี้ค่ะ ไปค่ะพอ1คอนะคะ20ครั้งค่ะหรือว่า20หลักนะคะ ตรงนี้หัวเข็มที่โผล่เมื่อกี้นะคะ ค่ะแทงหัวเข็มลงค่ะ ค่ะดันหัวเข็มขึ้นตรงข้างนี้นะคะ หลักเดียวกันนี่ค่ะ เกี่ยวไหมลอดผ่าน2เส้นก่อนนะคะ1ครั้งค่ะปลดอีก2เส้นนะคะ1ครั้งค่ะ ค่ะทำไปจนครบ20หลักนะคะ ตรงนี้1แล้ว ถักพอ1คอได้ครบ21หลักแล้วนะคะ ค่ะถัดไปค่ะแถวที่3ค่ะตรงนี้นะคะ ค่ะทำทีค่ะหรือว่าครึ่งของพอ1คอนะคะ อีก5หลักค่ะ ค่ะด้านข้างนี้ที่เหลือก็ควักธรรมดานะคะ อีก5ครั้งค่ะ ได้4หลักนะคะ ถักข้างในนี้อีกเส้นหนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะ ค่ะจะได้5หลักนะคะ ค่ะพลิกงานกลับค่ะ แถวที่4ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ลง5หลักค่ะ ค่ะอันนี้ถักธรรมดาแล้วนะคะ ไม่ต้องเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังแล้วค่ะ ค่ะทำแบบที่เราถักแถวแรกเลยนะคะ1 2 3 4 5ค่ะ ตัวทีนะคะครึ่งของพอ1คอค่ะ5หลักนะคะ ค่ะตรงนี้ก็พอ1คอค่ะมาทั้งหมด20หลักค่ะ ได้20หลักแล้วนะคะด้านข้างค่ะเหมือนกันค่ะ ครึ่งของคอ1คอค่ะ ค่ะลง5ครั้งนะคะหรือว่า5หลักค่ะ ค่ะตรงนี้ก็คอทอนะคะควักธรรมดาค่ะ5ครั้งนะคะ ค่ะตรงนี้ด้วยค่ะ ค่ะครบ5ครั้งแล้วนะคะ ค่ะแถวที่4นะคะจบแถวค่ะค่ะพลิกงานกลับค่ะ แถวที่5นะคะควักธรรมดาค่ะ ลง5หลักค่ะ หรือว่า5ครั้งนะคะ ค่ะถัดไปก็ครึ่งของคอ1คอค่ะ5หลักค่ะ ที่เหลือก็ถักพอ1คอนะคะ20หลักค่ะ เหมือนกันค่ะถักวนไปวนมานะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะ2แถวจะอยู่ข้างในนะคะ ที่เหลือข้างบนถักขึ้นไปค่ะ ตั้งแต่แถวที่5ขึ้นไปนะคะถักวนไปวนมานะคะ เหมือนกันหมดเลยค่ะการถักนะคะนี่แถวที่1แถวที่2จะอยู่ด้านในนะคะ ตรงนี้คือตะเข็บค่ะ อันนี้คือด้านที่เราถักขึ้นมานะคะอีก12แถวค่ะ ตรงนี้จะเป็นแถวที่14แล้วนะคะ ค่ะพลิกงานกลับค่ะ แถวที่15นะคะจะทำเหมือนแถวที่3ค่ะ ค่ะแทงหัวเข็มลงตรงนี้นะคะ ค่ะ แทงหัวเข็มขึ้นมาค่ะด้านข้างหลักเดียวกันนี้นะคะ ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะทำคอทอค่ะหรือว่าควักธรรมดาค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะแทงหัวเข็มลงนะคะด้านข้างนี้ค่ะ ค่ะแทงหัวเข็มขึ้นนะคะในหลักเดียวกันค่ะ ค่ะควักธรรมดาค่ะ ค่ะ5ครั้งนะคะ ค่ะ ถัดไปค่ะตัวทีค่ะ ค่ะครึ่งของคอ1คอค่ะทำเหมือนเดิมเลยค่ะกับแถวที่3นะคะทำเหมือนกันค่ะ5ครั้งค่ะ จะเป็นตะเข็บเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะที่เราทำไว้แถวที่3นะคะ ถักเหมือนกันค่ะ ค่ะถัดไปค่ะพอ1คอค่ะ หรือว่าพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ค่ะลง20หลักเท่ากันค่ะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ครึ่งของคอ1คอค่ะ ลง5ครั้งนะคะหรือว่า5หลักค่ะ ค่ะที่เหลือก็ควักธรรมดานะคะ5หลักเหมือนกันค่ะ ค่ะอย่าลืมหลักที่5นะคะ ลงด้านข้างนี้เลยค่ะ ค่ะพลิกงานกลับค่ะแถวที่16นะคะทำเหมือนแถวที่1ค่ะ ค่ะควักธรรมดาค่ะหรือว่าคอทอนะคะ5ครั้งค่ะ ค่ะถัดไปค่ะครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ5หลักเหมือนกันค่ะ ค่ะที่เหลือก็คือพอหนึ่งคอค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ ถัดไปค่ะ ครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ5ครั้งค่ะ ที่เหลือ5หลักก็คือควักธรรมดาค่ะ ค่ะจบแถวที่16เกี่ยวไหมอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะดึงไหมให้เท่ากับด้านนี้นะคะ ให้เหลือเท่ากันค่ะ เป็นยางสำหรับทำหน้ากากนะคะเลือกเส้นเล็กๆค่ะ ค่ะตัดยาว17เซนค่ะใช้เข็มกับด้ายเย็บผ้าธรรมดานี่แหละค่ะ ค่ะ ถ้างานเป็นสีไหนด้ายที่เย็บควรจะเป็นสีเดียวกับงานนะคะ ค่ะพอดีงานนี้สีขาวก็เลยใช้สีขาวเนาะ เย็บยางติดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะทั้งสองข้างค่ะ ใช้เข็มค่ะในการเย็บไหมพรมนะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะ ค่ะสอยติดเลยค่ะ ค่ะนี่ข้างกลางนะคะเย็บตามที่ท่านถนัดเลยนะคะ เย็บแบบไหนก็ได้ค่ะ ค่ะซ่อนได้หรือว่าซ่อนไหมไว้ข้างในนะคะ อาจจะใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือว่าผ้าฝ้ายผ้าสาลูก็ได้นะคะ ผ้าที่เราเอามาใส่ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนได้ค่ะถอดซักได้นะคะไม่ต้องสอยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะเวลาใส่ก็จะกระชับค่ะเพราะว่าด้านข้างเราใส่ยางยืดนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ